วันนี้นะครับเราก็จะมาดูแมคโครกันใช่ไหมครับ นี่เลยแมคโครทำงาน ตักหินนะครับ กำลังตักหินนะครับ นี่ครับ เขากำลังตักหินอยู่ ตักหินต่อเลย ระวังระวัง โอ้ย ตักหินต่อเร็ว มามามาครับ ระวังระวัง น่าเล่นมากครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นบ้าง มาเราจะมาลองเล่นกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หยิบ เอาเลย มาเฮ้ย เป็นการเล่นที่สนุกมาก
โอเคครับ
ครับ เฮ้ย
โอเค
เขากำลังลงมาใช่ไหมเฮ้ยเขากำลังลงมามาดูเลยครับมาดูเลย หนีก่อน โอ้ยกล้อเลยอ่ะ ท่านผู้ชมดูดิยกล้อเลย เนี่ยยกล้อเลย เร็วเร็ว ทำอะไรอ่ะ โอ้ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเอาแมคโครเก็บนะครับ โอ้ เออได้แล้ว เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เอ้ยเอ้ย เนี่ย ใครกำลังยกหินขึ้นนะครับ ระวังครับ คุณจะทำอะไรครับ
โอเคครับ
คุณจะทำอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง โอ้ยจี้ไม่ดูเลย เขากำลังถอยรถนะครับ เคลียร์หินนะครับเคลียร์หิน ช่วยยกหินใช่ไหม ระวังโดนหัวนะ ระวังโดนหัวนะเจ๊ ครับเราถอยรถนะครับ ครับ อะไร
จี้ เดี๋ยวพี่พาเดินกลับบ้านนะทำไมคะพี่ขอเดินกลับ
ระวังหน่อยจี เฮ้ย ตอนนี้นะครับก็ใกล้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เหลืออีกหินแค่นิดเดียวครับเหลือแค่ตรงนี้ สวยอะ คุณทำอะไรครับ ตอนแรกคุณยังช่วยเขาอยู่เลยนะ
เขาอยากนั่งไมโครเลยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวจะได้เห็นฉากที่นั่งแมคโครด้วยนะครับ ก็
ด้วยเหรอ
จะตัดไปช็อตนั้นเลยนะครับผมจะมาดูวินาทีที่พวกเราขึ้นแมคโครกันนะครับไปด้วยดิ โอ้ในนี้มืดมากเลย
ไปอยู่ฝั่งนี้
เอ็งจะขับเหรอเนี่ย
เออ
ขับเป็นเหรอ โอเคคุณเดี๋ยวคุณนั่งตักผมเลยอะ
ขยับเอาขาขยับมา
เฮ้ยเย็นมากเย็นมากมึงนั่งตักก็ได้ เอาเลยไปดีๆนะ พาผมตายไม่เอานะเฮ้ย ไม่เอาจริงนะ โอ้เขย่าเขย่า ดูสภาพกระจกดิ กระจกแล้วมันเลื่อนไม่ได้อะเอ้า วอตเดอะแมว
มันเป็นแบบนี้
ไปดีๆนะถ้ารถมานี่จบเลยนะ ขับเป็นใช่ไหม
เป็น
แต่พวกตักหินตักอะไรเป็นไหม
บ้าอยู่
พอได้ใช่ไหม ระวังนะผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ยก็ดูไอ้ขับดิขับน่ากลัวมากอะ เอ็งขับน่ากลัวมากเฮ้ย เอ๊ะขับดีๆ เฮ้ย
มึงก็ดูทางดิ
เอ็งมันน่ากลัวเอ็งทำให้มันตรงๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ตรงๆก็ดี นั่นแหละมาดูวิธีที่เบิ้ลขับรถนะครับ ขับไงอ่ะเดินไปข้างหน้าแค่นี้เหรอ ง่ายเกิน ไปเลยไปเลยทำไมรถแมคโครมันช้าอย่างนี้เนี่ย เอา จะเลี้ยวทำไมเอา คุณขับได้เวียนหัวมากอ่ะ
มันชนอันนี้ไง
ก็พยายามอย่าขับให้มันเวียนหัวดิมาพ่อเบิ้ลน่ะใช่ไหม โหดูด้านนอกดิ โอ้ นี่คือด้านนอกครับผมเป็นท่อนะแต่พอดูบรรยากาศภายใน โหน่ากลัวมาก มืดมากครับ แต่มันเป็นกระจกด้านเดียวนะเห็นเฉพาะด้านนอกแต่คนด้านนอกไม่เห็น ขับขึ้นในนี้ด้วยเหรอ
ขับขึ้น
ขอลงได้ไหมกลัว
คนขับเลย
ไปลงเลยลงเลย ลงเลย ระวังนะ ลงได้ไหมอะกลัวตอนขับขึ้นอะ โอ้ สนุกมากท่านผู้ชม ผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ย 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 เบิ้ลขับคือแบบเสียวนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้โห มันมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ใช่ไหมครับ ก็ bye bye นะครับผมแมคโครคือมันมากครับ เบิ้ลขับได้เวียนหัวมากอะ ครับ bye bye